เห็นสามล้อจอดอยู่ สงสัยคนมา ลักมะกอกแน่เลยแห่นะ นี่ คนทำครัวที่บ้านนี่หว่าคล้ายๆ โอ้เก็บเอาเก็บเอาเลย อืม อ่า เอาแล้วไงต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยให้ดูบนยอดดิ โอ้ยังเยอะยังเยอะ โอ้
โอ้เยอะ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  เยอะแยะเลยมะกอก
อ๋อนั่นลูกเหรอตั้งอยู่ อ่า โอ้
มะกอก
ย
มะกอก
นี่
เออดูไม่เห็น
เห็นไหม โอ้มะกอกเยอะมาก
มีอีกไหม